คอมเมนต์กัมพูชาและชาวเวียดนามแสดงความคิดเห็นว่าไงหลังไทยมีการพูดถึงการมีตึกสูงที่สุดในโลก หากมองไปทางฝั่งเวียดนามนะตอนนี้นะครับก็มีตึกที่เขาใช้ชื่อว่า Landmark 81 นะครับหรือเรียกเป็นภาษาไทยก็เรียก Landmark 81 เลยแล้วกันนะซึ่งก็เป็นอาคารตึกระฟ้านะครับที่สูงมากๆอยู่นครโฮจิมินห์นะครับซึ่งถ้าหากมองดูณตอนนี้เวลานี้นะถ้านับเฉพาะตึกที่เปิดใช้งานนะครับชาวเวียดนามเขาก็ค่อนข้างจะภูมิใจกับตึกนี้มากๆนะครับว่ามันก็เป็นตึกที่ใช้งานอยู่ณตอนนี้ และก็เป็นตึกที่สูงกว่าไทยด้วยแต่ความเห็นจากทางฝั่งชาวเวียดนามจะเป็นยังไงนะครับเมื่อทางฝั่งไทยก็เริ่มมีข่าวการพูดถึงการที่จะมีตึกสูงที่สุดในโลกเกิดขึ้นในกรุงเทพซึ่งในความเป็นจริงมันก็เป็นแค่เพียงการพูดถึงในช่วงระยะเริ่มต้นเท่านั้นยังไม่ได้มีอะไรเป็นจริงเป็นจังนะฮะแต่คอมเมนต์ทางฝั่งเพื่อนบ้านเนี่ยก็พูดถึงเรื่องนี้ที่จะเกิดขึ้นในไทยกันใหญ่เลยทีเดียว ดูที่คอมเมนต์ของทางฝั่งชาวกัมพูชาก่อนเลยนะครับก็บอกว่าด้วยความที่คุ้นเคยกับนครโฮจิมินห์นะครับเขาบอกว่าเขาไปที่โฮจิมินห์บ่อยแล้วก็บอกว่านั่นนะคือตึกสูงที่สุดที่เคยเห็นมาในชีวิตแล้วนะครับก็คือแลนด์มาร์ค 81 ของเวียดนามที่อยู่ที่นครโฮจิมินห์และนี่คือสิ่งที่เห็นในโลกความเป็นจริงและมันเกิดขึ้นจริงแล้วในขณะที่ไทยต้องรอดูว่าพวกเขาจะทำได้จริงหรือไม่แต่ที่แน่ๆตอนนี้เวียดนามมีตึกที่สูงกว่าตึกในกรุงเทพทั้งหมดอย่างแน่นอนขณะที่คอมเมนต์ทางฝั่งของชาวเวียดนามนะครับก็บอกว่าดูเหมือนว่าไทยจะปล่อยให้เราตื่นเต้นกับความสูงของตึกของเราได้ไม่นานเราอุตส่าห์ภูมิใจกันมากๆเลยนะที่นครโฮจิมินห์นั้นมีความเปลี่ยนแปลงมีตึกสูงผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดปล่อยให้เราดีใจนานกว่านี้ไม่ได้เหรอสำหรับผมกรุงเทพมหานครก็ถือว่าเป็นเมืองที่มีจำนวนตึกที่เยอะมากๆเลยนะแต่นี่พวกเขาจะมาทำลายสถิติตึกของเราไปอีกอย่างนั้นเหรอ คอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าถ้าไทยสร้างตึกที่สูงที่สุดในโลกขึ้นจริงนั่นก็หมายความว่าก็เป็นตึกที่สูงที่สุดในภูมิภาคนี้ไปด้วยแล้วก็น่าจะแซงหน้ามาเลเซียไปด้วยซ้ำในเรื่องของความสูงของตึก แต่ขณะที่บางคอมเมนต์นะครับก็ให้ความเห็นนะว่าอันที่จริงถ้าพูดถึงเรื่องของสิ่งปลูกสร้างในแนวตั้งผมมองว่ากรุงเทพของไทยนั้นมีจำนวนตึกที่เยอะกว่าทั้งในมาเลเซียแล้วก็ในเวียดนามซะด้วยซ้ำแต่เพียงแต่ว่าเหมือนตัวเมืองของไทยกระจายออกไปในแนวราบทำให้กรุงเทพมหานครมีจำนวนตึกที่เยอะมากๆแล้วก็กระจายกันออกไปแทนที่จะมาตั้งกระจุกกันเป็นตึกสูงอยู่เพียงแค่กลุ่มกลุ่มหนึ่งในแบบที่เห็นในนครโฮจิมินห์อันนี้ก็เป็นความเห็นของชาวเวียดนามนะครับเขาก็มองนะครับว่าตึกสูงของไทยน่ะมีเยอะอยู่แล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้เน้นไปที่เรื่องของความสูงที่มันต้องสูงกว่าใครเพื่อนอะไรแบบนั้น ขณะที่คอมเมนต์ของชาวกัมพูชานะครับก็พูดคล้ายๆกันว่าตึกที่สูงที่สุดที่เคยเห็นก็คืออาคารแลนด์มาร์คของเวียดนามนี่แหละเป็นสิ่งที่สูงมากๆที่ผมเคยเห็นมากับตาสิ่งที่ไทยกำลังจะสร้างจะสูงได้มากกว่าตึกแห่งนั้นของเวียดนามอีกเหรอเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าไทยเป็นเหมือนประเทศที่ยอมแพ้ใครไม่ได้เลยทีเดียวพวกเขาจะต้องเป็นเบอร์หนึ่งให้ได้แม้กระทั่งเรื่องของตึกสูงก็ด้วยอยากรู้จริงๆว่าชาวเวียดนามหลายๆคนจะคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมเห็นก่อนหน้านั้นชาวเวียดนามค่อนข้างจะภูมิใจมากๆเลยกับการที่พวกเขาได้มีตึกสูงแต่ผ่านไปไม่นานนักมาเลเซียก็แซงสถิติไป และตอนนี้จะมีไทยอีกที่จะสูงกว่าตึกของพวกเขา ผมเคยอ่านคอมเมนต์ชาวเวียดนามเมื่อ 5 ปีที่แล้ว ตอนนั้นเห็นว่าชาวเวียดนามมักจะเปรียบเทียบตึกสูงของประเทศของพวกเขาว่ามีตึกสูงที่สูงกว่าเมืองไทย โดยคอมเมนต์ของทางฝั่งชาวเวียดนามนะครับก็เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า มันก็เป็นสิ่งที่เมืองไทยสามารถที่จะทำได้อยู่แล้วนะ มันเป็นสิ่งที่ประเทศที่พัฒนามากกว่าทำได้อยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าพวกเขาอาจจะไม่ทำก็แค่นั้นสำหรับผมเห็นตึกมหานครนั่นคือการดีไซน์ที่มันแปลกตามากๆ ตึกที่มีอยู่ทุกวันนี้ของไทยก็ดีไซน์ได้อย่างสวยงามแม้ว่าจะไม่ใช่ตึกที่สูงเฉียดฟ้าอะไรมากมาย แต่ในด้านของสถาปัตย์ผมค่อนข้างชอบตึกที่มีให้เห็นในกรุงเทพมหานครมาก ขณะที่คอมเมนต์ชาวเวียดนามอีกคนนะครับก็บอกว่าเวียดนามขยับไปข้างหน้ามาอีกขั้น จนตอนนี้เรามีตึกที่สูงมากๆ จนเป็นระดับท็อปๆของภูมิภาค แล้วก็มีตึกสูงที่สูงมากกว่าไทย แต่เหมือนกับว่าไทยเองก็กำลังจะขยับไปอีกขั้นหนึ่งด้วยเช่นกัน มันเหมือนกับว่าเรากำลังก้าวตามพวกเขา แต่เป็นก้าวตามหลังอยู่เสมอนะ โดยชาวเวียดนามมีคนเข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกนะครับว่า มันไม่ใช่ก้าวตามหลังหรอกนะ ตึกที่สูงที่สุดแล้วก็สูงกว่าไทยเนี่ย เวียดนามก้าวนำหน้าซะด้วยซ้ำแต่นี่จะเป็นก้าวถัดไปของไทยต่างหาก ก็ต้องรอดูว่าพวกเขาจะทำได้จริงหรือไม่ คอมเมนต์จากทางฝั่งชาวกัมพูชานะครับ ก็เข้ามาคอมเมนต์นะ ซึ่งอันที่จริงเขาก็คอมเมนต์กันคนละภาษากันเลยนะครับ ก็คือต่างคนต่างคอมเมนต์ในข่าวนะ แต่ก็ใช้วิธีกดแปลภาษาแล้วก็สนทนากันเอานะครับ โดยคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาคนนี้นะครับ ก็บอกว่า เพื่อนบ้านทั้งสองเหมือนกำลังเติบโตไปอีกขั้น ทั้งสองต่างมีอะไรที่ดูคืบหน้า และมีการเปลี่ยนแปลงให้กับตัวเมือง แต่มองมาที่เมืองของเรา เรากำลังเป็นเหมือนพวกเขาแต่ต้องย้อนหลังไปสักหน่อย โดยในคอมเมนต์นี้นะครับมีคนเข้ามาตอบกลับนะก็บอกว่า แต่พนมเปญเองก็เริ่มคล้ายเคียงกับกรุงเทพมหานครของไทยมากขึ้นนะ คุณเห็นได้เลยว่าตึกสูงเองก็เกิดขึ้นในพนมเปญมากขึ้นด้วยเช่นกัน แม้ว่าจะไม่ใช่ตึกสูงเฉียดฟ้าหรือมีจำนวนชั้นที่เยอะ แต่บรรดาตึกต่างๆ ที่มีการก่อสร้างขึ้นในพนมเปญมันก็ทำให้รู้สึกว่าเมืองของเราทันสมัยขึ้นด้วยเช่นกัน มันไม่ใช่ว่าไม่มีความเปลี่ยนแปลง แต่เป็นเพียงการเติบโตตามกำลังต่างหาก โดยเจ้าของคอมเมนต์ก่อนหน้านะครับก็เข้ามาตอบกลับก็บอกว่า แต่สิ่งที่ผมคาดหวังก็คือเราอยากเติบโตได้แบบพวกเขาต่างหาก คุณมองไปที่เวียดนามสิเวียดนามก็ยังมีตึกที่สูงกว่าไทยได้นะนั่นคือสิ่งที่เวียดนามพยายามพิสูจน์เวียดนามก็มีตึกที่สูงกว่าไทยได้จริง และตอนนี้เป็นไทยเองที่จะขยับไปอีกก้าวไทยเองกำลังขยับไปอีกก้าวหนึ่งด้วยการที่มีตึกที่สูงที่สุดในโลกไปเลย นั่นเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงและสำหรับผมมันน่าทึ่งมากๆ ดูเหมือนว่าไทยขยับทั้งทีก็ขยับซะยิ่งใหญ่เลย เขาไม่เอาแค่ธรรมดา พวกเขาไม่เอาแค่ตึกที่สูงกว่าเวียดนามเท่านั้นแต่ต้องเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกได้ และดูจากข่าวก็ดูเหมือนกับว่าไม่มีการปฏิเสธใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้มาให้เห็นเลยนะ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องรอดูอัปเดตกันต่อไป ขณะที่คอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าต่อให้ไม่มีการปฏิเสธเกี่ยวกับข่าวเรื่องของการสร้างตึกสูงที่สุดในโลก แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะเกิดขึ้นได้จริง อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์สั้นๆนะครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่า ต่อให้ไม่ได้เกิดขึ้นได้จริงถึงขั้นเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกได้แต่ผมเชื่อว่ามันก็คงจะเหนือกว่าตึกที่มีอยู่ณตอนนี้ของไทยแน่นอนก็เล่นซะเป็นข่าวขนาดนี้ผมเชื่อว่าก็คงไม่ใช่แค่ตึกธรรมดาอย่างที่มีอยู่ณตอนนี้และก็อาจจะต้องทำให้มันได้ดีกว่าเดิม คอมเมนต์ของกัมพูชาอีกคนนะครับก็เข้ามาบอกนะครับว่า ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่แล้วนั่นเป็นสิ่งที่น่าจะทำได้อยู่แล้วตึกที่สูงที่สุดในโลกน่าจะดึงดูดและก็ตอบโจทย์ทางด้านการท่องเที่ยวให้กับไทยได้เป็นอย่างดีแต่ถ้ามันเกิดขึ้นในประเทศอื่นๆสำหรับผมมันก็คงไม่ได้มีอะไรที่น่าดึงดูดใจมากนักอย่างแลนด์มาร์ค 81 ของเวียดนามเนี่ยสำหรับผมก็ดึงดูดให้ชาวกัมพูชาหลายๆคนเข้าไปท่องเที่ยวเข้าไปถ่ายรูปได้นะแต่มันไม่ได้พีคถึงขั้นตึกแฝดเปโตรนาดของมาเลเซียที่นั่นเป็นเหมือนไฮไลท์ของเมืองหลวงเลยในแบบที่ว่าใครไปก็ต้องไปถ่ายรูปรวมไปถึงตึกที่สิงคโปร์ด้วยเช่นกันนั่นก็เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งแต่เหมือนกับว่าไทยกำลังหาทางสร้างตึกใหม่ที่เป็นไฮไลท์ทางด้านการท่องเที่ยวได้แบบประเทศเหล่านี้และพวกเขาตั้งใจทำให้มันได้ดีกว่าแน่นอนไม่เช่นนั้นมันก็คงไม่ได้มีผลต่อภาคการท่องเที่ยวมากนัก ขณะที่บางคนนะครับก็วิเคราะห์ไปถึงตึกสูงของเวียดนามนะก็บอกว่าที่ตึกของเวียดนามไม่ได้รับการพูดถึงหรือว่าได้รับความน่าสนใจนั่นเป็นเพราะว่าเมืองของพวกเขาเป็นเมืองใหญ่ทั้งสองแห่งต่างหากในขณะที่เมืองของประเทศอื่นๆอย่างสิงคโปร์มาเลเซียสามารถชูความเป็นตึกสูงได้นั่นเป็นเพราะว่าผู้คนก็ลงไปที่เมืองแห่งนั้นแล้วก็เจอกับไฮไลท์ที่เป็นของเมืองแห่งนั้นแต่มองมาที่เวียดนามสิหลายๆคนไปที่ฮานอยซะด้วยซ้ำนะเวลาจะไปเที่ยวเพราะฉะนั้นก็เลยเหมือนว่าการสร้างตึกสูงของเวียดนามก็ทำให้หลายๆคนนั้นลืมไปเลยลืมว่ามีอยู่ ขณะที่คอมเมนต์ของชาวกัมพูชาอีกคนนะครับก็เข้ามาบอกว่าถ้าไทยจะสร้างตึกสูงที่เป็นไฮไลท์ให้กับตัวเมืองอย่างกรุงเทพจริงๆนะผมคิดว่าตอนนี้ก็มีอยู่แล้วแล้วก็มีอยู่ภาพถ่ายเกี่ยวกับกรุงเทพให้เห็นบ่อยครั้งนั่นก็คือตึกรูปทรงกล่องที่มันเหมือนบุบๆอันนี้เขาก็พยายามบรรยายนะครับน่าจะจำชื่อตึกไม่ได้นะฮะเขาก็เรียกว่าเป็นตึกรูปทรงกล่องนะฮะ เขาก็บอกว่านั่นแหละคือสัญลักษณ์ของกรุงเทพเลยเวลามาถ่ายรูปตัวเมืองก็มักจะมีรูปตึกนี้โผล่มาด้วยอยู่เสมอ ขณะที่คอมเมนต์ของอีกคนนะครับก็บอกว่าแต่การทำลายสถิตินั้นเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงมากกว่าโดยเฉพาะถ้าตึกที่สูงที่สุดในโลกเกิดขึ้นอยู่ในกรุงเทพมหานคร ยิ่งจะถูกพูดถึงมากกว่าเมืองใดๆบนโลกนี้เท่าที่ไม่เคยมีมาผมคิดว่าพวกเขาน่าจะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเป็นอย่างดีแล้วคุณลองนึกดูแล้วกันว่าถ้าตึกที่สูงมากๆเอาเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกเกิดขึ้นที่เวียดนามเนี่ย คุณคิดว่าจะมีสักกี่คนบนโลกกันเชียวที่จะนึกถึงตึกที่สูงที่สุดในโลกที่อยู่ที่เวียดนามแต่พอเป็นกรุงเทพมหานครมันอยู่ในบริบทที่แตกต่างกันเลยนะพวกเขาจะเหนือกว่าลอนดอนทางด้านการท่องเที่ยวเหนือกว่าปารีสทางด้านการท่องเที่ยวซึ่งก็มีสถานที่ที่เป็นไฮไลท์ของตนเองและนั่นแหละคุณลองนึกภาพตามว่าถ้าตึกสูงที่สุดในโลกอยู่ที่กรุงเทพมันจะไปได้ไกลแค่ไหนในแง่ของกระแสและการพูดถึงสำหรับผมมันหมายความว่าตึกที่สูงที่สุดในโลกมาอยู่ในเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกด้วยเช่นกันนั่นแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นมันพีคได้กว่าเมืองอื่นๆที่คุณเคยเจอมาอย่างแน่นอน โดยคอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะครับก็เข้ามาตอบกลับนะก็บอกนะครับว่า มองไปที่ดูไบที่มีตึกที่สูงที่สุดในโลกนั่นน่ะยิ่งทำให้นึกภาพตามได้ว่าถ้ามันเกิดขึ้นที่กรุงเทพมันจะเป็นยังไงดูไบเริ่มต้นจากการไม่มีอะไรเลยนะดูไบเริ่มต้นจากความว่างเปล่าซะด้วยซ้ำแต่พอมีตึกสูงที่สุดในโลกพวกเขาก็ได้รับการพูดถึงมากขึ้นแล้วก็เป็นกระแสตึกแห่งนั้นนี่เป็นกระแสในระดับโลกได้เลยทีเดียวแต่ถ้าเป็นกรุงเทพที่มีกระแสเดิมอยู่แล้วและกระแสดีมากด้วยผมเกรงว่าภาคการท่องเที่ยวของไทยนั้นจะไปไกลกว่าเวียดนามได้มากกว่านี้ซึ่งจะว่าไปนะตอนนี้การท่องเที่ยวของเวียดนามก็ยังวิ่งตามไม่ทันกับการท่องเที่ยวไทยเลยสำหรับผมมันเป็นก้าวที่ขยับได้อย่างทรงพลังมากๆขณะที่คอมเมนต์เล็กๆน้อยๆนะครับก็มีคอมเมนต์เข้ามาบอกประมาณว่า จะสร้างได้จริงหรือเปล่าต้องรอดูซะมากกว่านั่นเป็นเพียงการพูดถึงเท่านั้นแต่ถ้าสร้างได้จริงมันก็จะน่าทึ่งมากๆขณะที่บางความเห็นนะครับก็บอกว่าไม่ง่ายแน่ๆกับการที่จะสร้างได้คุณต้องไปดูเหตุผลของกรุงเทพนะทำไมกรุงเทพถึงไม่มีตึกสูงทั้งที่พวกเขามีศักยภาพที่จะทำได้เป็นตึกสูงเฉียดฟ้าผมคิดว่าน่าจะมีปัจจัยในเรื่องของการก่อสร้างด้วยหรือไม่ซึ่งยังไม่มีใครพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้กันเลย ขณะที่คอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนถัดมาครับบอกว่า แต่ผมมองจากการไปกรุงเทพนะผมมีความรู้สึกว่ากรุงเทพของไทยจะแตกต่างจากเมืองอื่นๆที่มีตึกสูงกันตรงที่ เป็นเมืองที่ขยายออกไปในแนวราบและจากการที่ผมเคยขึ้นไปจุดชมวิวที่อยู่สูงมากๆแล้วก็มองเห็นบรรยากาศรอบๆของตัวเมืองเหมือนกับว่าตัวเมืองของกรุงเทพนั้นขยายออกไปไกลสุดลูกหูลูกตาแทบจะสุดเส้นขอบฟ้าเลยทีเดียวดังนั้นผมก็เลยมองว่าวิถีในแบบของกรุงเทพหรือตัวเมืองแห่งนี้ของไทยเหมือนกับว่าพวกเขาจะเติบโตไปในแนวราบมาตลอดแต่อันที่จริงผมก็มองว่าพวกเขามีศักยภาพพอที่จะทำได้นะแล้วก็ตึกสูงนี่เองก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้และไม่ได้เกินกำลังสำหรับในแง่ของการลงทุนมากนักคิดดูเอาแล้วกันว่านั่นคือเมืองท่องเที่ยวระดับโลกนะเป็นใครเองก็ไม่ส่ายหน้าหรือไม่ปฏิเสธง่ายๆแน่เพราะว่าอย่าลืมว่าพวกเขาหรือใครก็ตามที่กำลังจะลงทุนเกี่ยวกับการสร้างตึกที่สูงที่สุดในโลกเนี่ยนี่คือจุดที่เป็นทำเลศูนย์กลางของภูมิภาคและก็เป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกการกล่าวขานและการได้รับการพูดถึงการที่จะเกิดกระแสเกิดขึ้นในแง่ของการเข้ามาท่องเที่ยวเยี่ยมชมจะมีมากมายมหาศาลและมันส่งผลดีต่อภาคธุรกิจได้มากกว่าการไปสร้างอยู่ที่เมืองอื่นๆหรือพื้นที่อื่นๆขณะที่บางคนนะครับชาวเวียดนามอีกคนก็บอกว่า กรุงเทพจะทรงพลังมากกว่านี้มากจนตอนนี้ผมยังรู้สึกเลยว่าถ้ารวมฮานอยกับโฮจิมินห์ทั้งสองเมืองรวมกันมานี่ก็ยังไม่สู้กรุงเทพนะตอนนี้เลยในแง่ของการพัฒนา แต่ถ้ามีตึกสูงที่สูงกว่าเราได้อีกโอ้โหนั่นไม่อยากจะคิดเลยพวกเขายิ่งดูทรงพลังได้มากกว่านั้น ขณะที่คอมเมนต์ถัดมาครับก็บอกว่าให้พวกเขาทำไปก่อนเลยแล้วกันผมเชื่อว่าในอนาคตจากการเติบโตทางเศรษฐกิจของเวียดนามที่เติบโตมากที่สุดณตอนนี้ ในอนาคตเวียดนามก็จะแซงหน้าพวกเขาได้ด้วยเช่นกัน อย่าลืมว่าเวียดนามเองกำลังเติบโตสำหรับตึกแลนด์มาร์กนั้น นั่นคือสิ่งที่เวียดนาม present ออกไปเพราะเราก็มีศักยภาพพอที่จะทำได้ นั่นเป็นเพียง step แรกๆจากการเติบโตในยุคก่อนหน้ามันเป็นผลพลอยได้จากการเติบโตในยุคก่อนหน้าเท่านั้น คุณต้องรอดูในยุคถัดไปของเวียดนาม เวียดนามเองจะปล่อยให้ไทยก้าวนำไปก่อนก่อนที่เราจะตามมาในภายหลังและอาจจะตามมาในระดับที่แซงหน้าได้ ในขณะที่ในมุมของคอมเมนต์ที่เป็นในมุมมองของคนที่ไปเที่ยวกรุงเทพนะครับ ก็แสดงความเห็นด้วยเช่นกันนะไม่ต้องเปรียบเทียบอะไรกัน โดยคนนี้นะครับก็บอกว่าจากเดิมฉันก็รู้สึกชอบกรุงเทพมากๆแล้วในการเดินทางท่องเที่ยว แต่ถ้ามีตึกสูงที่สุดในโลกด้วยก็มีไฮไลท์เพิ่มอีกแห่ง อันที่จริงกรุงเทพฉันมองว่านั่นคือเมืองที่มีไฮไลท์เป็นของตัวเองอยู่แล้วนะ มีแลนด์มาร์คสำคัญหลายแห่งมากเลยจนเราไม่รู้ว่าเราจะต้องไปแลนด์มาร์คแห่งไหน ยิ่งพอมีตึกสูงที่สุดในโลกมันก็เหมือนกับว่าเมืองแห่งนี้น่ะรวบรวมแลนด์มาร์คทุกสิ่งทุกอย่างทุกแขนงในแบบที่เมืองอื่นๆ มีเพียงอย่างเดียว มีเพียง2อย่าง แต่กรุงเทพเล่นเอาซะมีทุกอย่างเลย คอมเมนต์ชาวเวียดนามอีกคนครับเข้ามาตอบกลับก็บอกว่าแค่รถตุ๊กๆสำหรับผมก็เป็นไฮไลท์และมันก็เป็นอะไรที่เจ๋งกว่าตึกสูงในเวียดนามซะด้วยซ้ำนะตึกสูงของเราไม่ได้น่าดึงดูดเท่ารถตุ๊กๆที่เมืองไทยเลย ขณะที่คอมเมนต์ที่เขามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าถ้าพูดในมุมของการไปเที่ยวมันก็ใช่อยู่หรอกสิ่งที่คุณพูดมารถตุ๊กๆของเมืองไทยนั้นเป็นอะไรที่ลงทุนน้อยมากๆเลย แต่กลับได้ผลลัพธ์อย่างน่าอัศจรรย์ มันเหลือเชื่อมากๆเลยที่คนจดจำรถตุ๊กๆในกรุงเทพมากกว่าตึกแลนด์มาร์คที่อยู่โฮจิมินห์ซะอีก การลงทุนต่างกันเป็นหลายร้อยหลายพันเท่า แต่ผลลัพธ์และการพูดถึงนั้นแตกต่างกันมากๆ คอมเมนต์ของอีกคนครับให้ความเห็นว่าเมืองไทยน่ะไม่ต้องลงทุนมหาศาลเพื่อให้ได้รับการพูดถึงอะไรหรอกนะ พวกเขามีสิ่งเดิมๆที่เป็นพื้นฐานที่ดี แล้วก็เอาความเป็นดั้งเดิม สิ่งที่มีอยู่แล้วในแบบเอกลักษณ์ของเมืองในแบบดั้งเดิม มานำเสนอมา present จนมันเป็นจุดสนใจ ผมมองว่าประเทศที่ชูจุดขายในด้านของตึกสูง แล้วก็ไปโปรโมทให้คนมาเที่ยวตึกสูง มันเป็นอะไรที่ผิด way ผิดทางไปหน่อยนะ เพราะว่าในมุมมองของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก เวลาที่พวกเขามองมาที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พวกเขาต้องการความ exotic ความเป็นเอกลักษณ์ความเป็นที่มันแตกต่างจากที่พวกเขาเคยเห็น คือถ้าพวกเขาจะต้องการไปเที่ยวตึกสูงนะ พวกเขาไปที่เมืองของจีนเมืองใหญ่ของจีนจะไม่ดีกว่าหรือว่าไปที่ญี่ปุ่นไปเลย ไปที่ญี่ปุ่นก็มีตึกสูงเยอะแยะ หรือว่าไปที่สิงคโปร์แน่นอนสิงคโปร์ก็ present เรื่องของตึกสูงได้ดี ไปที่สิงคโปร์เลยน่าจะเป็นตัวจบมากกว่าที่จะมาเมืองเล็กๆน้อยๆแล้วก็เจอกับตึกสูงเพียงไม่กี่แห่ง เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าการที่เวียดนามทำตึกสูงเพื่อให้มันดึงดูดทางด้านการท่องเที่ยวไปด้วยเนี่ย ผมคิดว่ามันสู้ไม่ได้กับการทำรถตุ๊กๆให้ดังแบบที่ไทยทำอยู่นะ คอมเมนต์มาครับเข้ามาตอบกลับก็บอกว่าแต่ว่าไทยเองเนี่ยก็เน้นเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะ ตึกสูงมันไม่ใช่แค่เรื่องของการท่องเที่ยวอย่างเดียว แต่มันเป็นเรื่องของภาคธุรกิจเอง ในเรื่องของเศรษฐกิจเองด้วย แน่นอนว่าตึกสูงมันใช้ประโยชน์มากกว่าการท่องเที่ยวมากกว่าการไปถ่ายรูป คุณต้องไปดูตึกแต่ละแห่งว่าพวกเขาใช้ทำธุรกิจอะไรบ้าง นั่นแหละคือประโยชน์ทางธุรกิจเลยไม่ใช่แค่เรื่องของการท่องเที่ยวเพียงอย่างเดียว ภาคท่องเที่ยวเป็นผลพลอยได้ซะด้วยซ้ำที่ผู้คนได้มายืนถ่ายรูปกับตึกสูงที่อยู่ใจกลางเมือง อย่างกรุงเทพเองพวกเขาก็มีตึกมหานครเนี่ยนั่นแหละคือตึกที่เป็นภาพจำของกรุงเทพไปแล้วนะตอนนี้ โดยก็มีคอมเมนต์สุดท้ายนะครับวิเคราะห์ไว้อย่างน่าสนใจนะครับเขาก็บอกว่าความเป็นดั้งเดิมความธรรมดาความไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะนั่นเป็นสิ่งที่ต้องนำเสนอและต้องมีอยู่แล้วผมคิดว่ามันต้องทำควบคู่กันไปนะ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยก็คือในกรุงเทพมีในส่วนของความทันสมัย present ให้ชาวโลกได้รับรู้มีการเดินทางด้วยรถไฟฟ้ามีการเดินทางที่ทันสมัยมีโครงสร้างพื้นฐานที่ยอดเยี่ยมนั่นก็คือสิ่งที่กรุงเทพก็ทำได้ดีกว่าเวียดนามณตอนนี้แต่สิ่งที่กรุงเทพยังคงเอาไว้ก็คือความดั้งเดิมคุณเคยเห็นตลาดน้ำที่กรุงเทพไหมล่ะสำหรับผมการได้ไปตลาดน้ำนี่เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยเพราะว่าผมไม่เคยเห็นในประเทศอื่นๆหรือแม้แต่ในเวียดนามแต่ก่อนเราอาจจะเคยมีในบางพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับการเดินทางทางน้ำแต่ทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปมากแต่ว่าเมืองไทยน่าอัศจรรย์ตรงที่พวกเขาเอาตรงนั้นยังคงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ต่างชาติก็ยังไปกันเยอะแยะมากมายอยู่เต็มไปหมดดังนั้นจะเห็นได้ว่าไปกรุงเทพคุณจะได้เดินทางตั้งแต่รถไฟฟ้าเดินทางที่ทันสมัยในแบบที่โลกพัฒนาแล้วมีขณะเดียวกันคุณจะได้นั่งเรือข้ามแม่น้ำด้วยคุณจะได้ขึ้นเรือโดยสารที่มันเป็นแบบเบสิกพื้นฐานไหนจะเป็นเรืออะไรสักอย่างที่ผมก็ไม่มั่นใจว่าต้องเรียกว่าอะไรมันเป็นเรือขนาดเล็กที่พาคุณเดินทางล่องไปเที่ยวตามที่ต่างๆนี่ผมยังไม่นับทางพื้นที่ทางทะเลนะผมเห็นเรือที่นั่นเป็นเอกลักษณ์มากเลยเหมือนว่าจะเป็นเรือไม้ในแบบที่คนท้องถิ่นใช้กันแล้วก็พวกเขาให้บริการกับนักท่องเที่ยวด้วยและสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับถ้าชอบการเล่าในสไตล์ของผมนะสามารถกดติดตามและรับชมกันต่อในคลิปถัดไปได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับสวัสดีครับ